เริ่มต้นกันนะครับที่เกมคู่ใหญ่นะครับวันที่ผ่านมาพลังเอ็มครับ โอสถสภา M150 สระบุรีนะครับอันดับที่ 9 ก็เจอศึกหนักในบ้านของตัวเองครับพบกับจ่าฝูงอย่างกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ โอสถก็ช่วงหลังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับหลายคนนะครับก็ต้องเช็คความฟิตกันตลอดนะครับ ก่อนจะลงสนาม
มาเรียวจังหวะเดียว
นี่เป็นจังหวะที่ธีรศิลป์นะครับได้บอลนะครับ
มองอยู่ที่
แล้วก็โยกเข้าขวาก่อนจะยิงปั่นซ้ายเนี่ยรับหลุดนะครับฉัตรชัยบุตรพรหมไปเข้าทางของมาริโอยอฟสกี้นะครับวิ่งมาตามซ้ำเหนือชั้นเลยครับชิปบอลเข้าไป 1-0 ครับ SCG เมืองทองนั้นขึ้นนำไปก่อนนาที 35
โอ้ได้ครับ
แต่ว่านาที 44 นะครับทางด้านของ โอสถนั้นตีเสมอได้นะครับเป็น 1-1 จากชนานันท์ป้อมบุปผานะครับ เดี๋ยวดูการวางบอลนะครับแล้วหลุดเข้าไปยิง
ตรงนี้ชนะ
บอลตกพื้นเนี่ยไม่จับนะครับซัดเลยครับเสียบเสา2เข้าไปครึ่งแรก 1-1 ครับ
ไม่เยอะแต่ก็ทำได้ครับชนะนันท์ป้อมบุปผา
จากนั้นก็กลับมาสู้กันต่อในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก็มีจุดเปลี่ยนของเกมเหมือนกันนะครับเมื่อเจ้าบ้านนะครับมาเหลือ10คนนะครับทางด้านของกอบเดชชอบมโนธรรมนะครับ เสียฟาวล์นะครับแล้วก็โดนเหลืองที่2กลายเป็นใบแดงไล่ออกไปครับเจ้าตัวก็ ไม่ได้ทักท้วงหรอกนะครับ ตัดเกมนะครับ เพราะว่าโดนสวนกลับ เหลือ10คนครับโอสถ
ว่ากำลังได้เปรียบ
แต่กว่าที่ SCG เมืองทองนั้นจะมาได้ประตู ชัยนะครับก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่สุดสวยครับเดี๋ยวมาดูจังหวะประตูชัยนาทีที่83กันนะครับ เตะมุมก่อนนะครับแล้วเคลียร์ออกมาเนี่ยแถว2ไม่มีใครเลยครับเข้าทางปืนของพิชิตพงษ์ซัดเต็มๆลูกนี้ครับ30หลาครับ เสยคานเข้าไปเลยครับก็จบเกมเนี่ย SCG เมืองทองนะครับบุกไปชนะโอสถถึงถิ่นนะครับ2-1นะครับเก็บ3แต้มสำเร็จครับ จากนั้นมากันที่สนาม TOT Stadium กันบ้างนะครับ